ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อที่ สามสิบ กัน จำนวนจริง x ที่มีค่าน้อยที่สุด ซึ่งเป็นคำตอบของสมการ สอง log x ฐานสามลบสี่ส่วนด้วย log x ส่วนเก้าฐานสามเท่ากับ log x กำลังเจ็ดฐานสามลบกับหนึ่งหารด้วย log สามฐาน x กำลังสองแล้วก็ลบกับแปด อ่า ข้อนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของลอการิทึมใช่ไหมก็คือมันจะมีสูตรที่เราควรรู้อยู่นิดหน่อย เดี๋ยวถ้าเจอก็จะทยอยบอกอย่างที่เห็นชัดๆเนี่ยก็คืออันนี้เลย สมมติการมีเศษส่วนใช่ปะ เอาเป็นอะไรดีอะ log x ฐาน a ก็ได้อะ เราสามารถกลับมันขึ้นมาให้กลายเป็น log a ฐาน x ได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นสูตรหนึ่งแต่ถ้าถามว่าการพิสูจน์คือทำยังไงอะเพราะเรารู้ว่าอันเนี้ย เราก็สามารถดึงมาเป็น log a หาร log x ได้เลยด้วยเนาะ อันนี้ก็คือคล้ายๆเลยอะว่าแบบเออถ้าเราสลับ log a ไปหารก็จะเป็นอย่างนี้ log x หาร log a ซึ่งสุดท้ายเราก็จะกลับไปเป็นตัวนี้นั่นเอง อ่ะมีสูตรไหนอีก ก็คือ สมมุติเรามี log a ฐาน x เอ่อ log ฐาน a ของ x กำลัง n เราสามารถดึงออกมาเป็น x แล้วก็เป็น log x ฐาน a ได้เลย คือเอา n ลงมาตรงนี้ ก็คือเดี๋ยวใช้ตรงนี้เนาะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น log ไอ้เจ็ดของ log x ฐานสาม อันนี้เราก็จะได้เป็น log x ฐานสาม แล้วก็ยกกำลังสอง นี่ลบแปด อืม มีอะไรอีกนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอ log log ฐาน a ของ m บวกกับ log ฐาน a ของ n เนี่ย เราก็สามารถรวมได้เลยเนาะ ก็คือเป็น log ฐาน a ของ m คูณ n แน่นอนว่าถ้าเราเจอ log ฐาน a ของ m ลบกับ log ฐาน a ของ n ก็จะได้เป็น log ฐาน a ของ m หาร n ก็คือลบกันเอามาหารกัน นี่ไงแล้วก็ใช้ตรงนี้เนาะก็คือไอ้ตรงข้างบนอ่ะโอเคแล้วเป็น สองของ log x ฐานสามลบสี่หารด้วย อันนี้ก็คือเหมือนมองว่ามันคือ log x ฐานสามลบกับ log เก้าฐานสามนั่นเอง อ่ะมา ถ้าเป็น log a ฐาน a จะเท่ากับหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้เรามองว่าอะไร log ของเก้าฐานสามมันก็คือ log ของ สามของสามกำลังสอง แล้วก็ดึงสองลงมาแล้วก็เป็น log สามฐานสามซึ่งอันนี้มันเท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็เลยเท่ากับสองได้เลย โอเค อ่ะ ได้มาขนาดนี้ละอย่างนั้นเราจะมากำหนดตัวแปรกัน เราจะให้ log x ฐานสามเนี่ยเท่ากับ a เนาะ โจทย์มันจะจะเปลี่ยนกลายเป็น เดี๋ยวจัดให้อยู่ในรูป a เนาะ อันนี้ตีกรอบหน่อยว่าเป็นสูตร อ่ะแล้วก็จะได้เป็น สอง เอ ลบสี่ หารด้วย a ลบสอง จะเท่ากับ เจ็ด เอ ลบ a กำลังสองแล้วก็ลบแปด อ่ะเราจะได้ว่า สอง เอ ลบสี่หารด้วย a ลบสองจะได้สองเลยเนาะจะเป็น เจ็ด เอ ลบ a กำลังสองลบกับแปด ย้ายข้างมาก็จะเป็น a กำลังสองลบ เจ็ด เอ บวกสิบเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ ก็แก้สมการซะ แยกสองวงเล็บจะได้ว่า a เท่ากับสองหรือว่าเป็นห้าก็ได้ ซึ่งเราจะได้ว่า a เนี่ยมันคือ นี่ใช่ไหม อ่ะ ดังนั้น สิ่งที่เป็นไปได้ก็คือ x เนี่ยก็คือเป็นสามกำลังสอง หรือห้ากำลังสองถูกปะ แต่ว่าข้อนี้ต้องระวังนิดนึงก็คือ มันจะมีเรื่องของเศษส่วนใช่ไหมเวลาที่เราดู ว่าส่วนเนี่ยห้ามเป็นศูนย์ใช่ปะ จริงๆมาดูจากตรง a ก็ได้นะพี่ว่าดูจากตรง a ง่ายกว่า เพราะว่าถ้าดูจากตรงตัวโจทย์จริงๆเนี่ยแทนเข้าไปอาจจะดูยากแต่ก็ได้เหมือนกันคือถ้าเราแทน x เป็นเก้าเนี่ย ล็อกมันก็จะเหลือกลายเป็นล็อกของ ล็อกฐานสามของหนึ่งซึ่งมันจะออกมาเป็นศูนย์เนาะไม่ได้ใช้ไม่ได้เนาะ หรือจริงๆดูตั้งแต่ตัว a เลยก็ได้ว่าเออ a เท่ากับสองมันจะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ได้แค่กรณีเดียวก็คือ อ่า x เท่ากับ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ห้ากำลังสอง สามกำลังห้านะ อ่ะใช้ได้แค่กรณีเดียวก็คืออันนี้เนาะหรือ a เป็นห้านั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x มันก็จะเท่ากับสองร้อยสี่สิบสามนั่นเอง โอเคเนาะอ่ะ สำหรับ ข้อสุดท้ายเนาะอ่ะสรุปอีกทีนึงก็คือว่า เราก็จะได้ว่าสูตรที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวาเนาะที่พี่เขียนให้ สิ่งที่เราเปลี่ยนมีอะไรบ้างก็คืออันนี้ เราเปลี่ยนเป็นล็อกลบกันเนาะคือล็อกหารกันก็เกิดจากล็อกลบกัน แล้วพอเราได้ว่ามันลบกันปุ๊บไอตัวนี้เราสามารถมองได้อีกว่าเออเก้าก็คือสามกำลังสองนั้นล็อกของเก้าฐานสามก็คือเป็นสองนั่นเอง ฝั่งนี้เราก็อะไรดึงเจ็ดลงมาเนาะก็เป็นเจ็ดล็อก x ฐานสาม อันนี้เราก็กลับเศษส่วนเราก็จะได้ว่าสลับที่ของฐานกับตัวหลังล็อกเอาก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญคือเรากำหนดอันนี้ให้เป็น a จะได้คิดง่ายๆแล้วก็อย่าลืมว่า a เนี่ยในเมื่อมีติดเศษส่วนอยู่ a ห้ามเป็นสองเพราะว่าส่วนเดี๋ยวจะเป็นศูนย์ เราก็เลยจะได้ว่า สมการเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวนี้คือเปลี่ยนให้มันเป็น a หมดแล้วแก้ออกมาจะได้ a เป็นสองหรือห้าซึ่งอันนี้ใช้ไม่ได้ต้องระวังตัวหลอกเนาะ ไม่งั้นแบบถ้าเราตอบว่าเก้าอย่างเงี้ยอะโดนหลอกทันทีเลยเพราะเขาหาค่า x ที่น้อยที่สุดด้วยเนาะ โอเค แก้เสร็จสับก็จะได้ว่า a เป็นสองไม่ก็ห้าแต่ใช้ไม่ได้เลยใช้ได้แค่ a เป็นห้า a เป็นห้าก็หมายถึง log x ฐานสามเท่ากับห้า x ก็เลยเท่ากับสามกำลังห้าก็คือสองร้อยสี่สิบสามนั่นเอง
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool